ถ้าบ้านของเราอยู่ตรงข้ามกับปล่องเมรุ หรือว่าปล่องเตาไฟเผาขยะต่างๆเนี่ยแบบนี้ถือว่าเสียหายในทางฮวงจุ้ยหรือไม่คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับผมอาจารย์โอจากฮวงจุ้ยอยู่ดีมีเฮงสำหรับบ้านใครนะที่สำรวจตรวจดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าตรงข้ามบ้านเรา มีปล่องเมรุอยู่หรือว่ามีปล่องไฟนะครับของโรงงานหรือว่าเตาเผาขยะ รวมถึงทิศทางอื่นๆรอบๆบ้านเนี่ยแบบนี้เนี่ยเสียหายหรือเปล่าในทางฮวงจุ้ย สำหรับใครที่มองเห็นแบบนี้นะครับในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาก็เรียกว่าสิ่งต่างๆเนี่ยว่าเป็นส่วน ส่วนเนี่ยจะมาจากทิศทางใดๆก็ตามเนี่ยก็ถือว่าเสียหายนะเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีทิ่มแทงเข้ามา สู่บ้านของเรานะครับ คราวนี้เนี่ยในการพิจารณาด้วยหลักการของฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าเป็นฮวงจุ้ยขั้นสูงเขาก็จะมีการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับว่ามาจากทิศทางใดองศาใด นะอันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์แบบละเอียด แต่ถ้าเป็นการวิเคราะห์แบบเบื้องต้นเนี่ยเราก็ให้ดูว่ามาจากทิศทางใดทั้งแปดทิศ ไม่ต้องลงลึกถึงเรื่องขององศานะครับดูทั้งแปดทิศพอ การที่มีส่วนทิ่มแทงเข้ามาเนี่ย โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของเมน หรือว่าเป็นเรื่องของ ปล่องไฟจากเตาเผาอันนี้เนี่ยในทางฮวงจุ้ยเนี่ยจะหมายถึงเรื่องของความร้อนหมายถึงเรื่องของไฟ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทิ่มแทงเข้ามาภายในบ้านหรือว่าเรามองเห็นได้อย่างชัดเจนเนี่ย มันหมายถึงจะทำให้คนภายในบ้านมีโอกาสเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องของธาตุไฟธาตุไฟเกี่ยวเรื่องของอะไรบ้างครับสุขภาพเกี่ยวเรื่องของเลือดลมต่างๆนะเกี่ยวกับเรื่องของระบบของหัวใจระบบความดันโลหิต ระบบการหมุนเวียนของเลือดภายในร่างกายนะครับก็จะมีปัญหาได้ โดยมีปัญหาสำหรับใครนะก็สามารถดูได้อีกว่าเอ๊ะแล้วมันมาที่ทางไหนล่ะ นะถ้ามาที่ทางไหนก็จะมีปัญหากับบุคคลนั้นๆภายในบ้านนั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นการวิเคราะห์โดยหลักการเบื้องต้นของฮวงจุ้ยชัยภูมิภายนอก โดยหลักการแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะปรับนะเปลี่ยนเรื่องของพลังงานไม่ดีนะครับโดยการสลายนะหรือการบัง แต่การบังเนี่ยต้องบอกว่าบังไงมันก็ไม่มิด นะครับเนื่องจากว่าเขามีลักษณะมีความสูงมากกว่าบ้านเราอยู่แล้วเราถึงมองเห็นเราจึง ใช้วิธีการเรียกว่าสลายพลังอันนี้ง่ายที่สุดเลย ในกรณีที่เขา มาจากทิศทางใดๆของบ้านเราก็ตามเนี่ย เราให้มองว่าตัวปล่องไฟต่างๆแล้วก็ปล่องเมนเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟ อันนี้คือการวิเคราะห์เบื้องต้นนะเป็นธาตุไฟเราสามารถที่จะสลายธาตุไฟให้ไปเป็นธาตุดินได้ดังนั้นจะสลายพลังงานธาตุไฟเราก็ต้องใช้สีที่เป็นสีธาตุดินนะครับก็คือเป็นสีน้ำตาลสีเหลืองอ่อนเหลืองแก่ นะแล้วก็ตัวรูปทรงก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมอันนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ในการสลายพลังงานร้ายได้นะครับดังนั้นพอเรารู้แล้วว่าเอ๊ะมาจากทางหน้าบ้านมาจากทางทิศทางใดของบ้านเรา เราก็สามารถที่จะใช้แค่เพียงแค่ วัสดุหรือว่ากระดาษที่เป็นกระดาษแล้วก็เป็นสีเหลืองสีน้ำตาลแบบนี้ก็ไปแปะไว้นิดเดียวนะครับ หรือจะสามารถที่จะทาสีรั้วให้เป็นโทนน้ำตาลอ่อนก็ได้น้ำตาลเข้มก็ได้นะหรือว่าสี ที่เป็นสีเหลืองอ่อนเหลืองเข้มนิดนึงเนี่ย สีเหล่านี้ก็สามารถที่จะสลายพลังงานร้ายที่มาจากปล่องเมรุ แล้วก็ ปล่องไฟต่างๆจากโรงงานหรือว่าเตาเผาขยะได้แล้วนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการสลายพลังงานไม่ดีเนี่ยให้หายไปเลยนะครับก็สามารถที่จะช่วยได้นะครับหลักการนี้ แต่ถ้าใครรู้สึกเอ๊ะไม่มั่นใจนะครับก็อาจจะมีการปลูกต้นไม้เพิ่มเติมบังในทิศทางต่างๆถ้าสามารถทำได้นะครับโดยหลักการแล้วเนี่ยถ้ามองไม่เห็นหรือมีอะไรกำบัง อันนี้ก็สามารถที่จะช่วยลดทอนพลังไม่ดีเนี่ยไม่ให้เข้ามาภายในบ้านเราได้มันก็เป็นหลักการนะครับของฮวงจุ้ยชัยภูมิคือหลักการของฮวงจุ้ยภายนอกของบ้านเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขแบบง่ายๆด้วยตนเองนะ โอเคหวังว่าก็จะมีประโยชน์สำหรับทุกท่าน ในการที่นำไปปรับใช้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ